กลิ่นปลาแดกหอมชื่นใจหลายๆโอ้ยนี่เป็นสูตรของต้นตระกูลข่อยดมเบิ้งดมเบิ้งดมดม
กับสบายดีหรือว่าสวัสดีพี่น้องชาวลาวและชาวไทยเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวนิรันดร Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวนิรันดร <coughs> มีคลิปดีๆสิมาฝากพี่น้องชาวไทยและชาวลาวหมดสุขุสุคนหรือว่าฝาก เอฟ ซี ของบ่าวนิรันดรเนาะ สิมาเว้าสามเหตุผล สามเหตุผลหลักที่ว่าเด็กน้อยลาวนี่ชอบดูรครไทยเนาะและเป็นหยังเนาะเด็กน้อยลาวถึงชอบดู รครไทยหรือว่ามักเบิ่งรครไทยเนาะเป็นหยังเนาะคือว่ามักเบิ่งแต่รครไทยเนาะคือบ่เบิ่ง ละครอื่นๆแน่เนาะมื้อนี้เฮาสิมาเผยสามเหตุผลให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็เป็นหวัดเนาะพี่น้องบ่ฮู้เป็นหวัดหรือเป็นโควิดเนาะ ถ้าว่าผู้ใดรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวนิรันดรเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ แล้วก็กดแชร์สิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อจะบ่ พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนิรันดรเนาะโอเคเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเผยเหตุผลไปรับชมได้เลย
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho moreno, penetra tu barrio.
สวัสดี ได้นาวอ
สวัสดีนายหนาว
เขาเอาของฝากให้ด้วยนะ
คุณนายหนาว
ของฝากหรือว่ากองขยะแน่
นี่ครับคุณพ่อของฝากจากสวน
คุณผู้ชาย
เอาไอ้กองขยะพวกนี้ไปทิ้ง
แต่ว่านี่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชาย อืม กลิ่นปลาแดกหอมชื่นใจหลายโอ้ยนี่เป็นสูตรของต้นตระกูลข่อยดมเบิ้งดมเบิ้งดมดม
เขาคงไม่ได้ตั้งใจอะ
คุณพ่อ พ่อชัดล้อเล่นนะคะ ยังไงชัดกับพจน์จะต้องแต่งงานกัน โอ๊ยไอ้ชัด เลิกฝันลมๆแล้งๆได้แล้ว ยังไงตระกูลของพวกเราก็ไม่มีทางมาเป็นปีกกลัวจมกัดเหมือนพวกอีปลาร้าพวกนี้หรอก
นาย นายจะได้ยินแค่เสียงของใจหลับตาจะค่อยหลับขึ้น
คำก็บ่แดก สองคำก็บ่แดก
ไม่ปีค่ะ เอาไงไปจัง
กับสบายดีหรือว่าสวัสดีพี่น้องชาวไทยและชาวลาวโมสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิรันดร Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเผยสามเหตุผลที่เด็กน้อยลาวที่ว่า ชอบดูรครไทยเนาะมื้อนี้เฮามีคลิปที่มาให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมนำกันว่าเป็นจังไดเนาะ เหตุผลที่หนึ่งที่ว่าเด็กน้อยลาวมักรครไทยนี่ก็แม่น รครไทยนี่แบบว่าผู้แต่งนี่เขาจะแบบว่า เน้นแบบว่าเกี่ยวกับความฮัก หรือว่า ความม่วนซื่นเนาะเฮ็ดให้เด็กน้อยนี่แบบว่า ติดอกติดใจล่ะ แบบอยากเบิ่งอยากดูตลอดเนาะ <coughs> มันม่วนเนาะรครไทยนี่เนาะ เฮ็ดให้แบบว่าบางบางเรื่องนี่ก็เฮ็ดให้คนแบบว่า น้ำตาไหลนำเนาะ เหตุผลที่สองก็คือสำเนียง เสียงเว้าเนาะ มันคล้ายกันกับลาวเนาะบ่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยคนหนุ่มวัยรุ่นอิหยังต่างๆนี่ก็แบบว่าเบิ่งและก็เข้าใจ ในความหมายของรครดีเนาะ เฮ็ดให้แบบว่าเขาเจ้านี่แบบว่า รครไทยน่ะมันดึงดูดคนลาวนี่ทั้งประเทศเนาะ ถ้าว่า ช่องโทรทัศน์นี่ถ้าบ่มี ช่องไทยนี่คนลาวนี่ จะบ่เบิ่งหยังเนาะนอกจากกีฬาเนาะ นอกจากกีฬาเขาเจ้าจะแบบมักเบิ่งกีฬาบางคนก็มักเบิ่งกีฬาส่วนหลายก็แบบเป็นวัยรุ่น ที่ว่ามักกีฬาเนาะแต่ว่าส่วนหลายก็ เป็นเด็กน้อยหรือว่าผู้เฒ่านี่ก็แบบมักดูรครไทยเพราะว่าสำเนียงเสียงเว้าของคนไทยเนี่ยมันคล้ายคือกันกับคนลาวนะฟังแล้วก็เข้าใจกันเนาะสิไปฟังอังกฤษหรือเวียดนามอิหยังนี่ก็บ่รู้เรื่องเนาะถึงจะแสดงม่วนส่ำใดแต่เขาเจ้าก็จะบ่เบิ่งเนาะ หนึ่งมาซอหนึ่งมาเขาเจ้ามักเบิ่งรครแบบ เกาหลีแม่นหยังนี่พากย์ไทยเนาะเขาจึงเบิ่งได้แต่บ่พากย์ไทยนี่ก็จะบ่ได้เบิ่งเนาะ เหตุผลที่สามก็คือเนาะเหตุผลที่สามเนาะ เหตุผลที่สามนี่แม่นละครไทยนี่เขาเจ้าได้ ผู้แต่งนั้นเก่งเนาะแบบว่าเฮ็ดให้มันดึงดูด จิตใจของคนเฮานี่เบิ่งและเพลิดเพลินมีความสุขสนุกสนานเนาะแบบว่าตลกไทยเนาะมัน มันเว้าแบบคือกันกับลาวเบิ่งแล้วก็เข้าใจเนาะเฮ็ดให้เด็กน้อยนี่ติด จนบางคนก็ มักเบิ่งจนบ่อยากไปเรียนเนาะ ละครที่เขามักดูก็ละครช่องสามเนาะ ละครช่องเจ็ด ช่อง วันสามสิบเอ็ดเนาะ ช่องห้าเนาะ เขาเจ้านี่มักที่สุดเนาะในบรรดาอันโทรทัศน์ ของไทยเนาะเขาเจ้าจะแบบนิยมเบิ่งหลายเนาะตามที่บ่าว คือที่ได้เห็นคลิปแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยเขาเจ้าจะมักผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็มักเบิ่งละครไทยมัน ผู้แต่งเขานี่แบบว่า เก่งยอมรับว่าเก่งสุดเนาะเฮ็ดละครมาเพื่อแบบว่าดึงดูดคน ทั้งโลก หรือว่าคนทั้งประเทศลาวเนาะหันมาดูชอบดูละครไทยเนาะโทรทัศน์ แต่ละช่องนี่เขาเจ้าแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนนี่เขาเจ้าจะดูละครไทยเฮ็ด ดูละครไทยหมดเนาะ สำหรับคลิปละครนี้สามเหตุผลที่มาเผยแผ่ให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมนำกันเนาะ ถ้าว่าคลิปนี้ผิดพลาดบันไดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องชาวไทย หรือว่า เอฟ ซี ของบ่าวนิรันดรเนาะส่วนหลายก็จะอยู่ฝั่งไทยเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจบ่าวนิรันดรนำเนาะพี่น้องเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนิรันดรเนาะโอเคสำหรับคลิป สามเหตุผลที่ว่าเด็กน้อยลาวชอบดูละครไทยหรือมักเบิ่งหนังไทยเนาะก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้โอเค บายบายเนาะ